เราอยากได้อาหารที่ปลอดเคมีเข้าสู่ร่างกาย
ครับ
นะคะ
ฮะ
ในตลาดมันเคมีเยอะเราก็ไม่นี่อย่างน้อยเลี่ยงได้ก็คือเลี่ยงในสิ่งที่เราปลูกเองนะคะ
อืมครับ
ลดได้เล็กน้อยก็ยังดีกว่าไม่ลดนะคะลดเคมีค่ะเพราะยังไงเขาก็ซื้อแต่ซื้อที่นี่เขาจะมั่นใจว่าปลอดเคมี
อืม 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 อันนั้นก็คือซื้อแบบเป็นผลผลิตสดๆไป
ใช่ใช่
ครับ
อ่า
สดๆค่ะแล้วก็ไปส่ง
แล้วมันมีส่วนเกิน
ทีนี้มันเยอะ
ส่วน
ก็แปรรูป
อ่า
แปรรูป
อ๋อนี่
ก็
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณมองเห็นอะไรในแสงสว่าง สำหรับเรา เรามองเห็นความสุข เพราะความสุข มักอยู่กับแสงสว่างเสมอ เราจึงมุ่งมั่นเพื่อส่งมอบคุณภาพชีวิตที่ดี แก่คนไทยทุกคนด้วยความยั่งยืน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ช่วงฟื้นถิ่นแผ่นดินเกิด
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้คนนำทางอยู่ที่ดินแดนที่ราบสูงภาคอีสานครับผมอยู่ริมถนนนะครับบุรีรัมย์รำไปมาศห่างจากสนามช้างอารีนา14 กิโลเมตรครับที่นี่มีสวนป่าสวนลุงเทืองสวนป่าวิลาวันนะครับเราจะมาดูครับว่าสวนแห่งนี้เป็นของอดีตข้าราชการครูนะครับซึ่งเกษียณอายุไปแล้วทุกวันนี้หันมาใช้ชีวิตเป็นเกษตรกรทำสวนป่าสวนผสมนะครับซึ่งเดินทางตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 ครับเราจะไปดูครับว่าที่นี่มีความพิเศษพิสดารอย่างไรตามผมมาเลยครับ ลุงเทืองตัดสินใจยังไงมาทำสวนเกษตรอินทรีย์ที่นี่ฮะ
ก่อนเกษียณ
ครับ
เรารู้ว่าเตรียมตัวว่า เกษียณแล้วเราจะไปทำอะไร จะอยู่ยังไง
แสดงว่ามีการคิดไว้ก่อน
เพราะว่า คิดไว้ก่อนครับ
ตั้งแต่ช่วงที่รับราชการครู
ครับผม
ครับ กี่ปีแล้วฮะ
ประมาณ ปี57 57ก็เริ่มคิดแล้ว
ครับครับ
ก็เริ่มคิดเพราะตอนนั้นก็ซื้อที่ไว้
ตั้งแต่ปี
ครับ
1 ไร่
อ๋อครับ
54 ซื้อที่ปี54ค่ะ
พอซื้อ
ป้าแหม่มก็เห็นดีเห็นชอบด้วย
เห็นด้วยค่ะ เพราะว่า ถ้าไม่มีอะไรทำมันก็จะหงุดหงิดแล้วทีนี้เราก็มาทำเกษตรนะคะ
ครับ อ่า ครับ
เราก็ทำเพื่อเราจะ ปลูกต้นไม้ที่ไม่ต้องใช้สารเคมีนะคะ
อืม
เราอยากได้อาหารที่ปลอดเคมีเข้าสู่ร่างกาย
ครับ
นะคะ
ฮะ
ในตลาดมันเคมีเยอะเราก็ไม่นี่อย่างน้อยเลี่ยงได้ก็คือเลี่ยงในสิ่งที่เราปลูกเองนะคะ
อืมครับ
ลดได้เล็กน้อยก็ยังดีกว่าไม่ลดนะคะลดเคมีค่ะ
อืมอืม
ต้นไม้ที่มาปลูกก็จะเป็นต้นไม้ที่เราชอบกินก่อนอย่างแรก
ครับ อืม อืม
เช่นชอบกินมะละกอชอบกินละมุดชอบกินน้อยหน่านะคะ
อืม อืม
ชอบกินขนุน
ครับ
ก็จะปลูกพวกนี้ก่อนเลยอันดับแรกลดรายจ่ายโดยไม่ต้องซื้อเขา
อืม ครับ
แล้วก็ได้อาหารที่ปลอดภัย
เริ่มจากการคิดถึงสุขภาพของตัวเราเอง
ค่ะ
ครับ
ใช่ใช่จากสุขภาพก่อนคนในครอบครัวตัวเองและคนในครอบครัวก่อนเลยค่ะ
ครับ ครับ อืมครับ
นั่นแหละ
ที่ดินก่อนหน้าที่จะเป็นสวนผสมผสานซึ่งวันนี้ดูเหมือนสมบูรณ์มากแล้วเนี่ยนะก่อนหน้านี่มันเป็นยังไงที่ตรงเนี้ย
ค่ะค่ะ เป็นผืนนาเลยค่ะ
เป็นผืนนา
ที่นา
ใช่เป็นผืนนาแล้วทีนี้เราก็ซื้อเสร็จปี
อืม
2554 ค่ะ
อืมอืม
เราก็ถมค่ะ
ครับ
ถมที่เสร็จนะคะเราตอนนั้นเรายังไม่ได้ทำอะไรเพราะเรายังรับราชการทั้งคู่อยู่นะคะก็เลย
ครับ ตอนนี้ได้ข่าวว่าป้าแหม่มก็ยังทำอยู่
ทำอยู่ค่ะ
ยังไม่เกษียณนะเนี่ย
ยังไม่เกษียณค่ะอีก6 ปีค่ะอีก6
อ๋อ
ปีเกษียณ
เฮ้ยผมว่าน่าจะยังอีกสัก10 กว่าปีไหม
พอแล้วค่ะ
พอแล้ว
อยากมาอยู่สวน
ไม่ดูหน้าตาดูหน้าตาเนี่ยหน้าตาเป็นคิดว่าโอ้โหยังไกล60มาก
เหรอคะอ๋อ ค่ะค่ะ
ครับผม
คือตอนนี้ถ้าได้อยู่ในสวนจะมีความสุขมากไม่เครียดเนาะก็อยาก6
ครับ ครับ
ปีอยากให้มันเร็วอะอยากให้เหลือ3 ปีด้วยซ้ำนะคะ
อืม ครับครับ
ค่ะก็ตอนซื้อตอนแรกมาถมที่ก่อนแล้วก็ เพื่อนก็เลยขอปลูกหญ้าเลี้ยงวัวค่ะ
อืมครับ
ก็เลยให้เขาปลูกหญ้าเลี้ยงวัวไปก่อนค่ะตอนนั้นก็จะมีหญ้าเต็มเราก็ยังไม่ทำอะไรค่ะก็ปลูกแต่ต้นโมกไว้หน้าบ้าน
อืม อืม ครับ คือพูดง่ายคือตรงนี้ก่อนหน้าที่จะเป็นสวนแบบนี้
ค่ะ
เป็น
มันเป็นที่โล่งๆเป็น
ที่โล่ง
ครับ
ที่นาแล้ว
ที่
ทุ่งนา
ก็มา
นา
ทุ่งนาครับ
ถม
มาถม
ไม่มีต้นไม้เลย
ไม่มีต้นไม้ค่ะ
ไม่มีเลยครับ
มีต้นไม้เก่าแก่อยู่บ้าง
ไม่มี
มี
มีอยู่5 ต้นค่ะมีอยู่5
พวกต้นมะขาม
อ๋อ
ต้น
ต้นมะม่วงใหญ่
มะขามมะม่วง
อ๋อต้นมะขามใหญ่ๆโน่น
ใช่ใช่ใช่
ๆใหญ่ๆครับ
นะฮะอ๋อครับ
ใช่มีแค่นั้นค่ะนอกนั้นปลูกด้วยสองมือเรา
อืม
ไปซื้อต้นไม้ค่ะตรงไหนที่ว่ามีต้นไม้ขายเราก็ไปหาซื้อมานะคะไปขอรับจากศูนย์
ครับ ครับ อืม อืม
เพาะพันธุ์กล้าไม้ก็ไปขอรับนะคะไปขอรับมาแต่ทีนี้บางทีไปขอรับคนมันเยอะ
อืม อืม อืม
มันก็ยากเราก็มีพอมีกำลังซื้อเราก็ไปซื้อไปหาซื้อทั้งที่กระสังอะไรเงี้ยใครเขาเพาะเราก็สืบดู
อืม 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 อืม
ก็ขับรถไปซื้อกัน2 คนหรือบางทีในเน็ต
อืม
ร้านต้นไม้แต่เท่าที่ผ่านมานะคะ
อืม อืม
เคยเลือกซื้อต้นไม้ที่เป็นต้นละ35 บาทมันจะโตหน่อยประมาณนี้
ครับ ฮะ
กับต้นละ10 บาท
ครับ
สู้ต้นละ10 บาทไม่ได้ค่ะมันโตเร็วเพราะรากมันยังไม่ขด
เพราะ อ๋อฮะ
ต้น35 บาทคือเขาโตแล้วรากมันอยู่ในถุงมันขดค่ะ
อืม อืม
มันจะโตช้าพวกเนี้ย
อืม
ส่วนมากจะเป็นต้นละ10 บาทค่ะ
อันนี้เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะว่า
ใช่
ครับ
วิธีการเลือกพันธุ์ไม้
ใช่ ใช่ค่ะตอน
นะฮะ
มาจาก
แรกเพื่อนเขาบอกว่าไปซื้อ35
อืม
บาทเลยมันโตหน่อยอย่างเงี้ย
ฮะฮะ
แต่พอลองมาปลูกคู่กันค่ะมาดูแล้วไอ้10
อืม
บาทมันโตมันแซงเร็วกว่าค่ะ
อืม
แซงขึ้นแซงขึ้นค่ะ
ครับครับอืม
มันโตเร็วกว่าเพราะมาดูแล้วรากมันยังไม่ขดค่ะ
อืม ครับ
รากมันก็จะสามารถหากินได้
อืม
เพื่อนก็มาถามว่าเพื่อนจะปลูกป่าจะไปซื้อต้นไม้จะเอาแบบไหนบอก
อืม
ไปซื้อ 10 บาทพอไม่ต้องซื้อต้นใหญ่มากค่ะ
อืม อืม ครับครับ
ก็เอามาแต่เราต้องรดน้ำนะคะต้นไม้ถึงจะเป็นป่าเราก็รดน้ำค่ะเราก็รดน้ำทุกอาทิตย์ค่ะ
อืม อืม อ๋อรดน้ำทุกอาทิตย์
ใช่ใช่รดน้ำทุกอาทิตย์ไม่งั้นมันก็จะตาย
ใช้อะไรรดนะ
แรกๆนี่ก็คือเปิดเอาลากสายยางค่ะ
ลากสายยาง
อ๋อผมนึกว่าหาบน้ำ
ลากสายยางตอนแรก
<laughs> เพราะ
ตอนนั้นหาบจริงๆค่ะตอนปลูก
ครับ
มันมี
อ่า
รอบนานี้ค่ะ
บาดาล
อ่าฮะ
ตอนนั้นนะคะเราปลูก
มันมีบาดาล
อืมอืม
ป่ารอบนานี้นะคะเราปลูกเป็นกันชนเพราะตอนแรกข้างหลังเป็นนานะคะ
ครับ ครับ อืมอืม
เราก็ถมที่เพราะเราไม่อยากให้น้ำคนอื่นเข้ามาหาเราเพราะน้ำคนอื่นมันจะมีเคมีนะคะ
อันนี้รอบแรกปลูกรอบแรก
อืม
เราไม่ใช้เคมีเราไม่ใช้ยาค่ะ
เนื่องจากเรามีพื้นฐานความรู้ทางวิชาการอยู่
ใช่เราไม่
ครับ
อ่าครับ
อยากเนาะว่าเราอย่างน้อยก็คือเราก็ให้เขามาถมดินให้เรา
อ่า อืม
ถมดินกว้าง3 เมตรนะคะรอบที่เราสูง2
อืมอืม
เมตรค่ะแล้วก็ปลูกไม้ป่าค่ะปลูกไม้ป่าค่ะ
อืม อืมเป็นแนวกันชนเลย
ใช่เป็นแนวกันชนไว้เลยรอบที่เรา
อันนี้แหละ
ใช้อะไรเป็นไม้ทำเป็นแนวกันชนปลูกอะไรฮะ
เลยค่ะ
นี่ไง
เป็นไม้แดงไม้พยุงไม้ยางนาค่ะไม้สักค่ะจะเป็นไม้พวกนี้มากกว่านะคะ
อ่าฮะ อืม ครับ อืมความรู้พวกนี้ถามจริงๆพี่แหม่ม พี่แหม่มเรียนรู้ด้วยตัวเองหรือได้ประสบการณ์นะครับจากเพื่อนผู้รู้ถามจริงๆฮะ
คิด คิดเอง
เดี๋ยวตัวเองเนี่ยเป็นลูก
อย่าเริ่มจากที่บอกว่าแนวกันชนกว้าง3 เมตรเนี่ยไปเอาตัวเลขตรงนี้มาจากไหน
แนวกันชน อันนี้ก็คือว่า
เราคิดเอง
เราก็คิดว่าเนาะว่าน้ำน่ะก่อนมันจะเข้ามามันต้องถูกกรองก่อนถึงจะซึมมาหาเราได้ใช่ไหมคะถ้าเราปล่อยมันก็จะมีทั้งยาฆ่าหญ้าทั้งอะไรมาหาเราใช่ไหมคะ
อืม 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 ครับครับครับ
อย่างน้อย3 เม็ดเนี่ยมันคงจะกรองน้ำที่ซึมมาหาเราได้นะคะ
อืม อื ม
ตรงนี้
ครับ
ก็เลยทำ
อ่า
เอาดินมาถมเลยค่ะ
อืมอืม
พอเมื่อก่อนนี้ทำนา
ซื้อใช่
ครับ
ตอนนี้ทำ
ค่ะ
อ๋ออ่า
แล้วพอนี่มาก็พอปลูกป่าตอนนั้นน่ะหาบน้ำรถจริงๆค่ะตอนนั้นมันยังไม่มีหาบน้ำรถแล้วมาตกคะนาเพราะคะนามันสูงตั้ง2
ครับ ครับ อืม
เมตรเนาะ
อืมอืม
ตกคะนากลิ้งลงมาเลยตอนนั้นค่ะ
อืม ครับ
นะคะ
ใช้เวลาปรับสภาพดินนะฮะจากการที่สมัยก่อนเนี่ยเป็นที่นาที่มีอินทรีย์เต็มเลยเอ้ยไม่ใช่อินทรีย์มีเคมีเต็มเลย
ค่ะเป็นที่นา เป็นเคมี ค่ะ
ใช้เวลากี่ปีในการปรับสภาพดินจนกระทั่งมั่นใจว่าตรงเนี้ยมันเป็นพื้นที่ปลอดสารแค่
ปรับ ตรงนี้มาตั้งแต่ปี 57นะ
อย่างน้อย 3 ปี
อ่า
57ค่ะก็ไม่เราก็ไม่ใช้เคมีเลยจนเรามั่นใจว่าน่าจะประมาณปี
ครับ อืม
2560
อืม
เราน่าจะปลอดละคือทุกอย่างเราน่าจะ
อืม
ครับประมาณสัก 3 ปี
ปลอดแต่ตอนนั้น เราก็แค่
อืม
ประมาณสัก 3 ปีได้
ว่า
ครับ
เราเป็นปลอดสารเคมี
ครับ
แต่เรายังไม่คิดว่าตัวเองจะเป็นอินทรีย์นะคะปลอดสารเคมีเฉยๆตรงนั้นค่ะตอนนั้น
อืม ครับ ครับ
ค่ะแล้วพอเรามาปลู
อืม
กต้นไม้ค่ะปลูกต้นไม้แล้วพอปลูกเสร็จผลไม้ของเราค่ะที่ปลูกค่ะจากที่เราชอบกินนี่แหละมันเยอะเราไปฝากเพื่อนก่อนค่ะ
อืม อืม อืม
พอเพื่อนได้ทานเขาบอกมันอร่อยใช่แบ่งปันให้ทานก่อนค่ะพอเขาได้ทานเขาบอกว่าเอามาขายฉันมั่งเนี้ย
แบ่งปันให้ทานดู ครับ อืมฮึ อืม
เอามาขายฉันมั่งมันก็เริ่มเกิดเป็นรายได้ขึ้นมานะคะเล็กๆน้อยๆแรกๆมันก็เกิดเป็นรายได้เล็กๆน้อยๆในครอบครัวเราขึ้นมาแล้วเราก็ได้ทานด้วย
อืม อืม อืมฮึ อืม อืมฮึ
นะคะแล้วพอ เอาไปแต่เดี๋ยวนี้ลูกค้าต้องเข้าแถวรอนะคะ
โอ้โหขนาดนั้นเลยนะ
ใช่ใช่ลูกค้านี่เข้าคิวรอเขาจะถามเลยว่าได้หรือยังได้หรือยังค่ะคือเขาเข้าคิวรอเลยค่ะค่ะนั่นแหละ
อ่า อ่า อ่าฮะ อ่า อ่าเหตุผลที่ลูกค้าติดใจกับ
เพราะว่า
ผลผลิตของเราเพ็ราะว่าเขามั่นใจ
ผลผลิตเราก คือ มั่นใจค่ะว่าเรา
ว่าของออกจากสวนป้าแหม่มเนี่ยนะลุงเทือง
เอ่อ
เอาคุณภาพ
เนี่ย
ค่ะคุณภาพ
มีคุณภาพปลอดสารแน่นอน
ใช่มั่นใจทุกอย่างที่เราทำก็คือสะอาดด้วยค่ะทุกอย่างที่เราทำอย่าง
อืมครับ นอกจาก
เออ
มีความเชื่อมั่นส่วนตัว
ค่ะ
กับอาจารย์ทั้งสองนะฮะจากป้าแหม่มกับลุงเทืองแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันมีมาตรฐานมีสถาบันอะไรมารองรับไหมว่า
อ่า
ผลผลิตของเราเนี่ยชัวร์100%
ค่ะ
ฮะ
เราก็คือเราเอาไปฝากเพื่อนแล้วเพื่อนบอกว่าสวนเราปลอดสารเคมีมีคนบอกว่าเอาปลอดสารเคมีใครรับรองเขาพูดคำนี้
ฮะ ฮะ อ๋อมีคนท้าทายเหรอ่ะ
มีคนท้าทายเราใช่ใช่ใช่เออเชื่อได้เหรอโมใช่อาจจะเอาปุ๋ยอะไรไปใส่ก็ได้อะไรเงี้ยเราก็เลยเริ่มว่าเริ่มไปที่เกษตรตำบลก่อนว่าถ้าเราจะเข้าสู่ว่าเราจะเป็นอินทรีย์
ท้าทายว่าเชื่อได้เหรอป้าแหม่มมาโม้หรือเปล่า อ่า อ่า อืม อืมอืม
หรือปลอดสารเคมีตอนนั้นแยกไม่ออกระหว่างอินทรีย์กับปลอดสารเคมีนะคะแต่เราอยากคือปลอดสารเคมีด้วยอย่างนี้เนาะ
อืม อืม อืมอืม อืมอืม
จะไปตรงไหนไปเริ่มตรงไหน
ครับ
เกษตรตำบลเขาเลยบอกให้ไปศูนย์ส่งเสริม
อืม
การเกษตร
อืม
วิชาการ
นะคะ
อืม
จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะก็ไปติดต่อเขา
อืม ซึ่งเป็นหน่วยงานหนึ่งของกระทรวงเกษตร
ใช่ที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะศูนย์วิจัยและ
ครับ
อืม
ส่งเสริมการเกษตรนะคะ
ครับ
ไปเขาก็ออกมาปีแรกเขาก็มาตรวจแปลงของเราก่อน
อืม อืม
บางอย่างเราก็ไม่ได้ทำให้มันเข้ามาตรฐานอินทรีย์มาเราก็ปรับเปลี่ยนมาอย่างบางอย่าง
อื ม อ๋อเขาก็มี
ใช่
ก็แนะนำ
การมาแนะนำ
มาแนะนำค่ะเขาออกมาตรวจตั้ง 3-4 รอบ
ดูเขาเต็มเขาออกมาแบบด้วยความเต็มใจนะ
เต็มใจ
เต็มใจครับ
อ๋อครับผม
ค่ะเต็มใจเต็มใจค่ะเขาออกมาเพราะว่าเดี๋ยวนี้รัฐบาลเหมือนรัฐบาลอ่ะจะส่งเสริมให้ทำเป็นแบบอินทรีย์
อ่า อืมอืม
มากกว่านะคะเขาก็จะไปแนะนำเกษตรกรว่าให้เข้าอินทรีย์เถอะ
อืม
เกษตรกรส่วนใหญ่บางคนเขาไม่เข้าเพราะว่าอินทรีย์มันปลูกแล้วมันโตช้า
อืม ครับ อืมผลผลิตออกช้า
ผลผลิตออกน้อยด้วยนะคะแล้วก็ความสวยงาม
อ่าครับผม อืม
มันจะกริบเหมือนเคมีไม่ได้นะคะแต่พอปลูกไปจริงๆแล้วเมื่อเทียบรสชาตินะคะอย่างฝรั่งสวนเราอะไปเทียบกับรสชาติสวนอื่นเขาจะบอกว่าไม่เหมือนที่อื่น
อืม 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 ของเราหวานกรอบอืม
ใช่หวานกรอบค่ะไม่เหมือนที่อื่นแล้วเราไม่มีเคมีเขากินก็คือเขาล้างครั้งเดียวแค่เอาฝุ่นออกเขาก็มั่นใจละ
ครับ
ค่ะไม่ต้องไม่เหมือนอย่างเคมีน่ะพอล้างยังไงซะสารเคมีมันก็ตกค้างเขาก็พูดอย่างนี้เนาะเขาก็จะมั่นใจ
อืม อืม ครับ ครับ
ในผลิตภัณฑ์ของเรา
ทำสวนเนี่ยมันเป็นงานหนักไหม
ครับ
ค่ะ
ลูกเต้านี่เขาคิดยังไงมีโทษนะมีลูกไหม
มีค่ะมีลูกสองคนเป็นผู้ชายทั้งคู่นะคะ
นะฮะ โอ้
ค่ะ
ผมกำลังจะถามว่ามีลูกสาวไหมเนี่ย
โอ้ยลูกสาวไม่มี <laughs> อยากมีลูกสาวค่ะ
ไม่มี อยากมีลูกสาว
<laughs> อยากมีลูกสาวแต่ไม่มีลูกชาย
เผื่อจะได้มาช่วยทำสวน
เนาะ
จะมีมากกว่านี้ก็ไม่ได้เพราะว่า
ครับ เออ
หญิงก็ได้ชายก็ดีมีแค่สองพอ
อ๋อครับ
<laughs> ค่ะ
แล้วลุงเทืองลูกๆเขาเคยมีความเห็นไหมโตหมดแล้วใช่ไหมลูก
โตค่ะคนโตนี่เป็นวิศวกรค่ะ
โตครับ
ๆโอ
อยู่
้
ค่ะเขาจบโทรคมนาคมจากลาดกระบังค่ะ
จบดีนะฮะ อื
ทำอยู่ที่ซัมซุงค่ะ
ม ครับครับ
ค่ะคนเล็กนี่เรียนแพทย์ ค่ะ
เป็นคุณหมอ
ค่ะเรียนแพทย์ปี6ค่ะจะจบแล้วค่ะ
โอ้ยอย่างนี้ถ้าเป็นครอบครัวอื่นนะ
ค่ะ ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่เขานั่งชิวๆไปเที่ยวกับเพื่อนไปต่างประเทศเดี๋ยวนี้คนสูงวัยนะพอชีวิตหลังเกษียณเนี่ยไม่ทำอะไรเลยผมเห็นหลายครอบครัว
ค่ะค่ะ อืม
นะเห็นมีแต่โปรแกรมเที่ยวอย่างเดียว
ค่ะค่ะ
อืม
เราอยู่สวนเราก็เหมือนได้เที่ยวนะคะ
อืม
อย่างเราก็มาทำบ้านอยู่สวน
ครับ
เราก็ไม่แทบไม่ต้องไปที่อื่นเลยเราก็เช้ามาก็เจออากาศดี
อืม อืม อันนี้คือความสุขที่แท้
อันนี้ความสุขแล้วใช่
อ่า
อืม
ใช่ค่ะเราไม่ต้องขับรถออกไปให้ไปเที่ยวให้ไกล
ครับ ไม่แล้วลูกๆเขาเคยคิด
เครียดเครียด
ยังไงบ้างคิดสนแบบไม่อยากให้พ่อแม่ทำงานหนักหรือว่า
ลูก อืม เขาก็พูดค่ะว่าให้หยุดเถอะเพราะว่าอายุกันเยอะกันแต่นี้ก็บอกว่าความสุข
อ่า อืม อืมเดี๋ยวผมเลี้ยงดูพ่อแม่เอง
ใช่ใช่เขาก็บอกค่ะว่าเขาจะเลี้ยงดูเองค่ะทีนี้ก็ความสุขของแต่ละคนมันต่างกันเนาะ
อ่า อืม อืม
ถ้าเราได้อยู่สวนเราเหมือนได้ออกกำลังกาย
อืม
เราก็เหมือนสุขภาพเราก็จะดีขึ้นค่ะ
อืม
เขาก็บอกว่าอ่ะ ไม่ต้องทำแล้วเนาะเขาโทรมาแต่คนโตบางทีเขาก็ให้เงินมาสนับสนุนให้เรานะคะที่ว่า
อืม อืม เห็นบางทีอะไรขาดเหลือก็มาสนับสนุนเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือทุนแรง
ใช่ ใช่มาสนับสนุนเครื่องไม้เครื่องมือใช่ค่ะนั่นแหละว่าให้ได้ไปทำในเมื่อบอกไม่หยุดไม่แล้วห้ามไม่ได้แล้วใช่ใช่
อืม ครับ ห้ามห้ามห้ามแล้วไม่ฟังห้ามแล้วไม่ฟัง
ห้ามไม่ฟัง <laughs> ค่ะ เขาก็อ่ะ
อยู่
<laughs> ครับ
แค่อยู่สวนนี่เดินไปเดินมานี่ก็มีความสุขแล้ว
ได้ออกกำลัง
ค่ะ
แต่ถ้าออกขับรถออกไปแค่ในเมืองนี่ก็เครียดแล้ว
กายด้วย ครับอืม
<laughs> เพราะนั้นเลย
ค่ะ
สุดท้ายลูกก็ยอมลูกก็
ลูกก็ยอม
ยอมยอม
เข้าใจฮะ
ค่ะลูกก็เข้าใจค่ะก็อยากให้เขากลับมาอยู่บ้านกับเราอยู่แต่เขาก็ด้วยความอาชีพเขามันก็ต่างเนาะค่ะ
อืม ครับ แต่ทีนี้แหมพื้นที่ตั้ง7 ไร่
ค่ะ
นะครับพืชผลเนี่ยมันออกมาเนี่ยมันเหลือกินอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
ไอ้ส่วนที่เหลือกินเนี่ยไปทำอะไรนอกจากที่แบ่งปันให้เพื่อนๆเนี่ย
เราก็เริ่มเพื่อนก็บอกว่ากินบ่อยแล้วเพื่อนขอซื้อค่ะ
อืมอืม
บอกเพราะยังไงเขาก็ซื้อแต่ซื้อที่นี่เขาจะมั่นใจว่าปลอดเคมี
อืม อันนั้นก็คือซื้อแบบเป็นผลผลิตสดๆไป
ใช่ใช่
ครับ
อ่า
สดๆค่ะ
อ่า
เราก็ไปส่ง
แล้วมันมีส่วนเกิน
ทีนี้มันเยอะมันเยอะก็
ส่วน
อ่า
แปรรูป
แปรรูป
อ๋อ
อ๋อก็เริ่มทำ
ค่ะ
ถึงวันนี้ยกระดับเข้าสู่ขั้นแปรรูปแล้ว
แปรรูป ครับแปรรูป
แปรรูปค่ะ
แปรรูปอะไรบ้างฮะตอนนี้
เช่นกล้วยตากค่ะ
กล้วยตาก
กล้วยตากเนาะแล้วก็ตัวเองก็ชอบกินกล้วยตากด้วย
อืม เนื่องจากเราปลูกกล้วย
ปลูกกล้วยเองใช่เยอะค่ะเราก็เอามาทำเป็นกล้วยตากนะคะกล้วยตากเรานี่จะ
เยอะมากในที่นี้นะฮะ ครับ อืม
ตากในตู้พลังงานแสงอาทิตย์นะคะจะไร้ฝุ่นไร้แมลง
อืม ลุงเทืองกับพี่แหม่ม
ค่ะ
ชีวิตเนี่ย ผมคิดว่า สุดยอดมากมีความสุข
ค่ะ
อิจฉานะแอบอิจฉาเล็กๆนะเดี๋ยวอนาคตผมอาจจะต้องควานหาที่ใช้ชีวิตแบบนี้บ้างนะฮะ
อ๋อเหรอคะ ค่ะ
อยากจะให้พูดอะไรกับแฟนๆรายการผมนิดนึงโดยเฉพาะคนในวัยเดียวกันโดยเฉพาะในเพื่อนๆข้าราชการ
ค่ะ
ว่าชีวิตบั้นปลายความสุขมันอยู่ที่ สวน
อยู่ที่สวนเนาะ
ครับผม
ค่ะก็คือว่า ตอนนี้นะคะที่อยู่สวนนะคะสวนเราพอได้เข้าสวนมันเป็นการออกกำลังกายไปพร้อมนะคะไม่ต้องไปออกกำลังกายที่อื่นนะคะเราทำไปเราได้อาหารที่ปลอดภัยด้วยนะคะเป็นอาหารที่ปลอดภัยมาไว้ใช้แล้วก็ได้สุขภาพนะคะได้ออกกำลังกายไปพร้อมมีสุขภาพที่ดีจากการออกกำลังกายไปพร้อมค่ะ
ครับ
ตรงนี้
ลุงเทืองนะ
ค่ะ
คืออยากจะแนะนำคนที่จะเกษียณ ให้เตรียมตัวไว้ก่อน เตรียมตัวก่อนเกษียณว่าเราจะทำอะไรคิดอะไร ถ้าคิดจะทำสวน ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหนัก ให้เริ่มจากน้อยๆเราจะไม่เครียดทำสวน พอทำจากน้อยๆแล้วประสบผลสำเร็จมันมีผลมันมีอะไรแล้วเราค่อยๆขยายขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆตามกำลังเราไม่ได้ เอาเงินที่เกษียณมาไปลงทุนตูมเดียว พอมากแล้วไม่ประสบผลสำเร็จทำให้เสียใจ ทำให้เดินทางต่อไปไม่ได้เพราะฉะนั้นเริ่มจากก้าวน้อยๆทีละก้าวทีละก้าวอย่างผมที่ทำมานี้ก็เริ่มจาก ทีละน้อยก่อน แล้วพอประสบผลสำเร็จแล้วเรามีความภูมิใจอยู่กับสวนนี้
มันก็มีความสุข
มีความสุข
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับนี่เป็นอีกหนึ่งแบบอย่างที่ผมคิดว่า เป็นแบบอย่างซึ่งอาจจะยังไม่ได้เป็นส่วนใหญ่ของคนที่อยู่ในวงการราชการ ผมคิดว่าแนวคิดแบบนี้เป็นแนวคิดที่สุดยอดแล้วก็อยู่กับโลกของความเป็นจริงเป็นชีวิตที่อยู่กับความสุขที่แท้จริงที่อยู่กับธรรมชาติ บุคคลทั้งสองท่านนี้นะครับสมควรที่จะเป็นแบบอย่างเป็นผู้นำหน้าในการที่จะใช้ชีวิตหลังวัยเกษียณ รายการคนนำทางได้รับการสนับสนุนจาก PEA สว่างทั่วอาทิตย์สร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย